ข้อ2โจทย์ว่ายังไงคะ109บวกพร้อมกัน109
109 บวกด้วย737
ค่ะตัวตั้งก็คือจำนวน109 9หลักอะไรคะ9
หลักหน่วย
0หลัก
10
1หลักร้อยต่อไปค่ะบวกด้วย737อ้าว7ขวามือสุดตัวหลังสุดเลยหลักอะไรคะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอาเลข3
หลักสิบ
7ซ้ายมือสุดตัวหน้าสุดเลยหลักอะไรคะ
หลักร้อย
เก่งมากค่ะตั้งตัวบวกเลขกี่หลักเหมือนกันเลย3หลักเหมือนกันใครคิดว่าหาผลบวกได้บ้างคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาหาผลบวกกันนะ วิธีทำนักเรียนเขียนได้ไหมคะ ได้นะคะ อ้าวตัวตั้งคืออะไรบอกคุณครูก่อนจำนวนแรก109ต่อไปค่ะ บวก737อ้าวก็ตั้งเลขให้ตรงหลักกัน ค่ะนักเรียนหาผลบวกกันนะคะ
นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป หนูมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลหนูมีอีก2ผลบวกกันแล้วน้องหนูมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็น3ผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
ดินสออีกแท่ง
เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล
ดินสออีกแท่ง ดินสอมีอีกแท่ง ขอยืม มีแท่ง
น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่ง
มีแท่งเดียว ฮะ
สี่แท่ง
หัก
เรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแต่ง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลได้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลได้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบ ต้องรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่ง น้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสอง
นักเรียนบอกว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน อ๋อ846เลยคะใครตอบอย่างอื่นมีไหมคะ ทีนี้มาดูกันเลยค่ะนักเรียน เราก็บวกหลักหน่วยก่อน9บวก7 9บวกอะไรเท่ากับ10คะ9บวก1เท่ากับ10เพราะฉะนั้น9บวก7ก็เท่ากับ10เท่าไหร่16 16นี่เลขกี่หลักคะ2หลักต้องมีการทด ทดจากหลักอะไรไปหลักอะไร ใส่ตัวหลังทดตัวหน้านะคะก็ ใส่6ทด1นะคะ ต่อไปก็บวกในหลัก10นะคะ0บวก3ได้3ผมจะทดอีก1เป็น4เขียน4ในหลัก10บวกหลักร้อยจำนวนในหลักร้อยบวกกัน1บวก7เท่ากับ8เขียน8ในหลักร้อย ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบ846นั่นเองนะคะ ปรากฏว่าบวกกันแล้วผลบวกเขาบอกว่าผลบวกในหลักใดเป็น2หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ10ในหลักนั้นนะคะ ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้าย นะคะ ข้อที่2ถูกต้องต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3โจทย์ว่าอย่างไรคะนักเรียนหนูคะ พอ เอาใหม่เอาใหม่ เก่งมากค่ะ43เป็นตัว ตั้ง3หลักอะไรคะ หน่วยหนูแป้งบอกว่า3หลักหน่วย4หลักอะไรคะ เก่งมากเป็นไงครับแป้งตัวตั้งหลักร้อยมีไหม ไม่มีเลข2หลักเองต่อไปบวกด้วย219 219เป็นตัวอะไร ตัว บวกเอา9หลักอะไรคะนักเรียน สมพงษ์1หลักอะไรคะ1หลัก10 2หลัก ร้อยนะคะค่ะ หาผลบวกกันเลยทีนี้นักเรียนดู คุณครูเขียนตัวตั้งให้จำนวนหนึ่งและ43นักเรียนเขียนเองต่อได้ไหมคะ เอาได้ตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะ
คนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนู เข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลแม่ให้มาอีกสองผลก็บวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลแม่ให้มาอีกสองผลก็บวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
เรียบร้อยไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ43บวก เท่าไหร่ลูก219อ้าวตั้งเลขให้ตรงหลักกันใครตรงหลักอย่างนี้บ้างคะ4ก็ต้องตรงกับ1เพราะว่าหลัก10นะคะ2นี่หลักร้อยอยู่ข้างหน้า ต่อไปก็บวกหลักหน่วยก่อน9บวก3 9บวก1เท่ากับ10 9บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ12 12นี่เลข2หลักต้องมีการทดจากหลักหน่วยไปหลัก10นะคะนักเรียนใส่2ทด1ต่อไปหลัก10บวกกัน4บวก1เป็น5บวกที่ทดอีก1เป็น6เขียน6ในหลัก10ตัวตั้งหลักร้อยไม่มีก็ดูที่ตัวบวกก็คือ จำนวนในหลักร้อยก็คือ200ก็เขียน2ไว้นะคะที่หลักร้อย ใครถูกบ้างคะ ข้อนี้ตอบ262ฝากกันบ้านนิดนึงค่ะนักเรียนมาดูในวิชวลนิดนึง หน้า94
ทำแล้วครับ
ฝากกันบ้านด้วยนะคะหน้า94ทำมาด้วยนะคะนักเรียนทำมากี่ข้อดี สัก4ข้อได้ไหมคะ ค่ะ3 ถึง 4ข้อนะคะ ค่ะเราบวกวันนี้เรียนการบวกเลขนะคะเราบวกเลขหลักเดียวกันเข้าด้วยกันถ้าผลบวกในหลักใดเป็น2หลัก ก็ต้องมีการทดนะคะค่ะก็คือนำจำนวนที่ครบ10ในหลักนั้นไปทดกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางด้านซ้ายนะคะ วันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ